วัน
เวลาเขาจะหลับจะนอนก็กวนเขานะคะ ตอนเวลาเขาอยู่ก็ไม่ให้ไม่ขายให้เขา พอเวลาเขาหลับเขานอนแล้วก็ก่อกวนอะไรนักหนา ฮะ <laughs> ผู้ช่วยไปไหนนะผู้ช่วย ฮะ จะมาก่อกวนอะไรเขานักหนาเจ๊เวลาคนเขาจะหลับจะนอน เอาฮอทดอกไม้หนึ่งเอาเอาสีแดงออกสองไม้ จะได้เป็นยี่สิบเร็วแดงนี่ค่ะ
มันมีหลายแดง
อันที่เขาสั่งอ่ะ ก็เอาตะให้เขา อันที่เขาไม่ได้สั่งก็อย่ายัดเยียดค่ะ แม่ค้าอะไรโอ้โห นี่นะคะ วันนี้นางไม่ทอดไก่นะคะ
ทำไมจะไม่ทอด มันใบเลยเหรอ
สิบ่ายสามแล้ว
ฮะ
ไม่ใช่พินเจ้าคือเป็นคนนิสัยจังซี่ฮะ เวลานั่นก็เล่นโตบ่ขายให้เขา พอเวลาเขาเข้าบ้านแล้วก็กวนนั่นกวนนี่แล้วก็
บ่ายสอง
หลอกล่อให้เขาออกมาซื้อ หลอกล่อให้ทัดดาวออกมาซื้อนะคะ หลอกขายให้ทัดดาวนะคะ เพราะว่าทัดดาวมีเงินสด
ง่ายเงินเซ็น
เอ้าจะจะไปเล่นเรียนน้อยไหมล่ะวันพรุ่งนี้
ไป
<laughs> อันนี้เอามาทำอะไรอีกครั้งเนี้ยฮะ โอ้โหแม่นางเอาหลายด้านนะคะ ทั้งทอดลูกชิ้นเอยทั้งไก่ทอดเอยอุ้ยคือว่าทอดจักสองทุ่มสามทุ่มพุ่นเฮ้อคือว่าทอดจักสองทุ่มสามทุ่มพุ่นคะ
เอาไปน้ำไหนจะสร้างเขาเสีย
อันนี้นะคะเป็นอ่าบรรยากาศนะคะ ก็จะบ่ายสองบ่ายสามแล้วนะคะก็ได้เวลาก็เหมือนเดิมนะคะ ท้องฟ้านะคะ บึมบัมบึมบัมมืดมาแต่ก็ไม่ตกนะคะ เมื่อวานนี้ก็เมื่อวานนี้ก็ไม่ตกนะคะ
วานเอาลูกกับคนนี้เอาตั้งแต่ปีที่แล้วนั่นจะเลยวางสิ
จับฟ้าวไปจับมันโทรศัพท์น่ะสิปั้นยอดวิว
เพียงโทรเงิน
เจ้า
เพียงโทรศัพท์
เจ้าอยู่หม่องนี้มันมีเน็ตฟรีตั้งสามหลังสี่หลังพุ่นนี่ไม่ใช่พินรวมทั้งศาลากลางบ้าน
เนี่ยผมเคยใส่เขาเติมใช้เองจ้ะ
พอเขาหนีกลับบ้านแล้วก็ลอยทอดซะแตกผู้เดียวแล้วว่าตีลูกชิ้นกูว่าอยู่ว่ายางมาเป็นกินหอมๆห้อยทอดกินเบิดแล้ว
อร่อยดีนะ
แล้วบัดท่านี้สิไปเบิ่งป่นจักโมง
ฮะ
เออห้าโมงละไป เจ้า อันเขาไปหาบฉันเด้อสิไปเบิ่ง
ออกมาบ่เป็น
เบิ่งป่นมาจำจักถุงสองถุง มื้อเจ้าไปตลาดบ่นี่ยามเช้า
ไปตัว
หรือไปยามสายๆ
ไปสวยๆ
ไปไปให้ยาพาไปหรือไปส่ง
ฮะ
ให้ยาพาไป
ไปใส่
ตลาดมื้ออื่นเช้า
พาไปหาข้าวแต่
เจ้าสิไปจักโมงตลาด สิไปนำ
สามสี่โมง
บอกแล้วเจ้าก็บ่เป็นความเป็นหยังจักอย่างแล้วเจ้าก็แล่นไปผู้เดียวอีก นี่นะคะบรรยากาศนะคะ ตอนบ่ายๆนะคะ ก็ออกมานะคะ มาหากินลูกชิ้นซื้อลูกชิ้นกินนะคะ ว่าจะว่าจะไม่ควักกระเป๋าแล้ววันนี้ก็ได้ออกมาซื้อกินอีกเหมือนเดิมนะคะ ทุกวันเลยนะคะ ต้องควักกระเป๋าทุกวันเลย นะคะ หรือไม่ใช่พินไส้น้ำจิ้มติอุ้ย
ไป
ไม่เอาค่ะทอดใหม่เลยค่ะ
บ่
<laughs> เจ้าเจ้าราดน้ำจิ้มฉันว่าเจ้าทอดให้ฉันไหม
เอาไป
เอาแล้วก็มายัดเยียดขายอีกคน นี่ฮานี่ ไปแล้วค่ะ